สวัสดีค่ะสำหรับคนที่ป่วยอยู่นะคะวันนี้มาดามจะมาแนะนำวิธีการล้างพลังงานลบค่ะแต่ก่อนที่เราจะมาล้างพลังงานลบเนี่ยต้องบอกกันนะคะว่าวิธีนี้เนี่ยเอาไว้ช่วยรักษาเวลาที่เรา ต้องการ ผ่อนคลายแล้วก็ต้องการที่จะบำบัดทางด้านพลังงานหรือจิตวิญญาณ ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้ แล้วไม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะวิธีการรักษาเรื่องการล้างพลังงานลบเนี่ยเราเน้นทางด้าน จิตวิญญาณบำบัดจิตวิญญาณบำบัดความรู้สึกบำบัดให้จิตใจเรารู้สึกดีขึ้นนะคะไม่ใช่ แบบว่าเอามารักษาพวก แผลที่ต้องเข้าห้อง ICU นะแบบว่าโดนปืนยิงมีดบาดหรือแบบเกิดอาการแบบขั้นรุนแรงถึงขั้นแบบ เจ็บทรมานมากๆเนี้ยแนะนำให้ไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ วิธีนี้มันเป็นวิธีสำหรับคนที่แบบต้องการฟื้นฟูดีกว่าใช้คำนี้เดี๋ยวก่อนที่จะมาไลฟ์เดี๋ยว ขอแชร์ลงในกลุ่มก่อนนะคะ สวัสดีนะคะคุณภัทรกมลวันโอ้โหชื่อยาวยาว วันนี้เขาจะมา จริงๆสอนทางด้านจิตวิญญาณมาก็เยอะแล้วเนอะแต่ว่ายังไม่ได้มาสอนทางด้านการล้างพลังงานลบเลย วันนี้คือเนื่องจาก ป่วยไปหาหมอแล้ว แล้วก็ ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วมียา แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นใช่ไหมก็เลยต้องใช้ทางด้านจิตวิญญาณช่วยด้วยนิดนึงแล้วก็ได้ข่าวมาด้วยว่าใน YouTube มีแบบเพื่อนหลายๆคนนะคะเยอะมากอะเพื่อนๆที่แบบดูประจำเขาก็บอกว่าไม่สบายเหมือนกันแล้วก็รู้สึกแย่เหมือนกัน มาดามก็เลยตั้งใจว่าวันนี้จะมา แนะนำหน่อยแต่ เริ่มหายใจไม่ออกเพราะว่าคือจริงๆอะ เมื่อกี้เปิดห้องโล่งหมดเลยเพราะว่า ต้องการให้อากาศถ่ายเทนะคะแต่ว่า พอเราจะไลฟ์ว่าเสียงข้างล่างเขาทำ Hi Doris พอข้างล่างเขาเจาะอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะแบบพูดได้ เสียงมันเข้าอะค่ะก็เลยเอาเป็น คลิปนี้จะสั้นนะไม่อธิบายยาวนะคะเพราะว่าจะได้รีบไปรักษาบำบัดกันก่อนอื่นนะคะว่าต้องบอกสรุปว่า บางทีเนี่ยที่เรารู้สึกปวดหัวไม่สบายคลั่นเนื้อคลั่นตัวแล้วไปหาหมอแล้วมันยังไม่หายเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าเรามีพลังงานตกค้างอยู่หรือพลังงานลบที่อยู่รายล้อมตัวเรา เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ หายใจไม่ออกจุดธูป เสียงเงียบแล้ว เสียงเงียบแล้ว เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเสียงอาจจะดังอีกก็จะรีบพูดแล้วก็จะพูดดังๆแล้วกันนะคะคลิปนี้ไม่ได้มาทำให้หลับคลิปนี้มาสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพูดเสียงดัง ก็เวลาที่เราป่วยเนี่ยบางทีสนามพลังรอบๆตัวเราอะค่ะมัน ไม่ดีใช่ปะ มันมีพลังงานลบอยู่ในอากาศบรรยากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้วิธีการล้างสนามพลังในตัวเราด้วยคือสนามพลังแม่เหล็กประจุบวกประจุลบที่อยู่รายล้อมตัวเราเนี่ยแหละค่ะที่มันส่งผลให้เรารู้สึกแย่หรือรู้สึกดี ทีนี้วิธีการทำยังไงให้เรารู้สึกดีขึ้นคือเราจะต้องให้เซนส์ของเราสัมผัสในพลังงานที่ทำให้เรารู้สึกเป็นบวก แปลว่าเราต้องเห็นอะไรที่ดูแล้วมีความสุข แล้วก็ได้กลิ่นอะไรที่ดมแล้วได้รู้สึกดีแล้วก็ ต้องอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลให้สุขภาพร่างกายของเราดี คือเนี่ยอย่างในกรณีของจอยเนี่ย จอยก็จะใช้วิธีการรักษาบำบัดใช่ไหมคะของจอยก็อันดับแรกเนี่ยปกติอะถ้าเวลาแดดแรงๆอะจอยจะวิ่งไปหาพระอาทิตย์เลยเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยคือแหล่งพลังงานต้นธาตุกำเนิดของจิตวิญญาณ ถ้าเราใช้พระอาทิตย์อาบแดดมันก็สามารถล้างพลังงานลบได้จุดหนึ่งถูกไหม อันนี้เป็นวิธีง่ายๆฟรี ฟรี เราเดินออกไปตากแดดสมมติเวลามาดามแบบไม่สบายอย่างนี้ใช่ไหม สมมติเป็นอยู่บนรถเมล์นั่งๆแล้วแออัดพลังงานคนเยอะๆแล้วเขาแบบเครียดกันไปทำงานเบื่อไม่อยากไปสอบเบื่อไม่อยากไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยความเครียดมันอยู่ในรถเมล์มันไม่มีอากาศถ่ายเทโดยเฉพาะรถแอร์เนี่ยมาดามจะรู้สึกอึดอัดมากสัมผัสพลังงานเหล่านี้ง่ายมากก็เลย เวลาลงจากรถเมล์จะรีบวิ่งหรือไม่ก็จะนั่งข้างที่มันมีแดดแดดเยอะๆแดดแรงๆเนี่ยจะไปนั่งเลยเพื่อให้แดดช่วยส่งพลังบวกมาให้กับมาดามอันนี้เป็นพลังงานฟรีในการล้างพลังงานลบนะคะ แต่วันนี้แดดไม่มีแล้วก็รู้สึกด้วยว่าเดี๋ยวจะมี เขาเรียกว่า ฝนตกพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยหลายวันอยู่นะมีมรสุมเข้าอะไรเงี้ยก็เมื่อเช้าก็ไม่มีแดด แล้วก็ไม่มีที่พึ่งทาง พระอาทิตย์และพระอาทิตย์ท่านพลังงานบวกของเราท่านได้ถูกแดดท่านได้ถูกเมฆพลังงานลบปิดบังไว้เรียบร้อยแล้วเราจะทำยังไงล่ะ วิธีต่อมาวิธีง่ายที่สุดก็คือเปิดบทสวดมนต์นะคะบทสวดมนต์เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าก็จะช่วยล้างพลังงานลบในอีกระดับหนึ่งเหมือนกันคือปรับคลื่นบรรยากาศให้บ้านเราเป็นสถานที่พลังงานบวกก็จะมีเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตามบทสวดมนต์นั่นก็อีกหนึ่งวิธีอ้าวแต่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่มีบทสวดมนต์ตอนนี้ไม่มีบทสวดมนต์ไม่มีอินเทอร์เน็ตทำยังไงล่ะเราจะดูมาดามได้ไงล่ะ อันนี้พูดเผื่อไว้ก่อนกรณีเผื่อเราไป เผื่อเราออกไปในจุดที่เราไม่สามารถที่จะใช้อิเล็กทรอนิกส์เราก็สวดมนต์เอาก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีต่อไปก็คือ วิธีสำหรับมาดามก็จะใช้เป็นธูป แบบนี้เลย ธูปเนี่ยแหละกำยงกำยานว่าไปทำไมมาดามถึงใช้ธูปเพราะว่ามันหาง่ายและราคาถูกกำยานมันแพง แล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะธูปเนี่ย มันจะกำยานหรือธูปเนี่ยเขาจะมีลักษณะนะ เดี๋ยวจะให้ดูไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะในกล้อง ธูปนะเวลาที่พลังงานถ้าสมมติว่าอันนี้เปิดพัดลมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยธูปไม่บอกไม่ได้ว่ามันมีพลังงานลบหรือพลังงานบวกตอนนี้ปล่อยให้ลมเข้าแต่มันจะบอกได้นะคะว่าบริเวณนี้มีพลังงานบวกหรือพลังงานลบแต่พอดีว่าตอนนี้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดพัดลมเปิดให้อากาศถ่ายเทเพราะฉะนั้นธูปควันธูปจึงบอกอะไรไม่ได้นะคะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะให้ดู ว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีพลังงานลบพลังงานบวก ในบริเวณนี้นะคะก็คือว่าอันนี้อย่างเงี้ย คือจอยเปิดพัดลมแล้วก็มีลมเข้าฉะนั้นเนี่ยธูปมันก็แตกได้ใช่ไหม ถ้าธูปที่ออกมาในลักษณะที่เป็นแตกๆอย่างเงี้ย แปลว่าบริเวณนั้นนะมีพลังงานลบเยอะนะคะถ้าปิดห้องปิดอะไรนะแล้ว ให้ธูปไม่มีลม มาทำกระแสใช่ไหม ก็แปลว่าพลังงานลบเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวลองดู นะคะเพราะว่าธูปเนี่ยจะจุดเอาไว้เพื่อ แบบ ให้ธูปเข้าไป ทะลุทะลวงชั้นบรรยากาศนั่นแหละคือเหมือนกับว่าธูปเนี่ยตรงไหนโมเลกุลไหนที่เขา มีพลังงานลบอยู่เนี่ยเขาจะแทรกแซงเข้าไปในชั้นบรรยากาศเพราะฉะนั้นวัดหรือสถานที่ปฏิบัติเขาจะมีธูปมีกำยานเพื่อให้ธูปและควันธูปเนี่ยเข้าไป ชำระล้างพลังงานลบนะคะ อันนี้แบบปิดไม่ให้ลมเข้า อันนี้ปิดไม่ให้ลมเข้านะคะ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นลมเข้าหรือยัง เนี่ยถ้าเกิดว่าปิดแล้ว ถ้าปิดแล้ว ลมมัน ดูที่ควันธูปได้นะคะ ถ้าเกิดว่า เนี่ยอย่างในห้องเนี่ยไม่มีลมเลยนะเห็นป่ะ เดี๋ยว ต้องปิดให้หมดก่อนจะมาดูกันว่า ควันธูป เวลาที่เขาไม่มีลมอ่ะ มันบอกได้นะ อ่ะ อย่างเงี้ยเห็นปะ ควันธูปเนี่ยไม่มีลมนะ ไม่มีลมนะคะ แต่ ควันธูปอะ ยังแบบขมุกขมัวเห็นปะ แปลว่า ตัวควันธูปนะ เขายัง ล้างพลังงานลบในห้องนี้อยู่คือมันมีพลังงานลบแหละ เห็นปะอ่ะดูไม่รู้ว่าเห็นป่ะนะ มันไม่มีลมแล้วอ่ะควันธูปต้องนิ่งดิ เข้าใจปะ ตอนนี้ไม่มีลมนะพัดลมไม่มีไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะ แต่ ว่าในห้อง ธูปยัง คงแบบว่าลอยในลักษณะที่ เป็นแบบ คลื่นไม่ราบเรียบอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่ามีพลังงานบวกนะธูปจะลอยแบบเส้นเดียวจะนิ่ง อย่างเงี้ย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 เห็นป่ะ เห็นป่ะ อย่างเงี้ยแสดงว่ามีพลังงานบวกละ เห็นป่ะ ไม่รู้ว่าเห็นไหม แต่มาดามเห็นไงมาดามไม่ได้ดูที่กล้องไม่รู้ว่าพวกคุณเห็นป่ะ อย่างเงี้ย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 เห็นเลยเนี่ยเส้นตรงละ อย่างเงี้ยแปลว่าห้องเป็นพลังงานบวกละ อันนี้ข้างบนเขาก็จะแบบขมุกขมวเห็นป่ะเพราะว่าข้างบนชั้นบรรยากาศมันยังมีพลังงานลบอยู่เห็นป่ะ เนี่ยพลังงานลบมันอยู่ข้างบนไงแต่ตรงเนี้ยเห็นป่ะตรงต้นกำเนิดธูปอ่ะ เห็นป่ะ ว่าชั้นบริเวณเนี้ยพลังงานบวกมันเป็นพลังงานบวกไปแล้ว พลังงานมันเป็นพลังงานบวกไปแล้วเห็นป่ะตรงเนี้ยบริเวณนั้นแล้วไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นป่ะตรงเนี้ยคือไล่ขึ้นไปอีก ไล่ขึ้นไปอีกก็แปลว่าเขาก็ไล่ขึ้นไปให้พลังงานตรงเนี้ยตรงที่เป็นขมุกขมัวตรงเนี้ยมันเป็นการจับคลื่นพลังงานที่แบบไม่เสถียร เห็นป่ะ ตอนนี้ นั่นน่ะ เนี่ยเส้นถ้าห้องมีพลังงานถ้าห้องมีพลังงานบวกนะแล้วไม่มีลมมาปรับค่า ของธูปนะ เนี่ยอย่างเงี้ยในห้องเราไม่มีลม แล้วถ้าธูปเส้นตรงแบบเนี้ยแปลว่าห้องนั้นนะเป็นพลังงานบวกแล้ว แต่ข้างบนนะเห็นป่ะ ยังขมุกขมัวอยู่เลยเพราะว่า ข้างบนมันยังมีพลังงานลบอยู่นั่นเอง นะคะ เพราะเช่นนี้เราจึงต้องมีธูปเอาไว้จุดนะคะ โอเคเดี๋ยวขอแบบว่าเปิดหน้าต่างก่อนหายใจไม่ออก นี่ให้ดูธูปเลย อย่างนี้ เพราะว่า โอเค อันนี้เมื่อกี้ก็สอนไปแล้วนะคะ ว่าให้ดูธูปดูได้ยังไงตอนนี้ก็เปิดพัดลมแล้วเพราะว่าไม่ไหวหายใจไม่ออก อากาศไม่ระบาย ก็กลิ่นธูปต้องดมแล้วรู้สึก หายใจได้ด้วยนะคะไม่เอากลิ่นที่เราไม่ชอบไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะ ต้องเป็นกลิ่นธูปที่ถูกจริตของตัวเราด้วยไม่ใช่แบบอันนี้แบรนด์นี้ดังคนนี้ชอบกำยานนี้ดีจุดไม่ใช่นะ บางกำยานอ่ะโอ้มาดามได้กลิ่นแล้วจะอ้วกเลยนะ นั่นแหละ เราต้องเลือกกลิ่นธูปเพราะว่าธูปเขาต้องแบบมาไล่พลังงานลบออกไปจากบริเวณห้องเดียวสักพักมาดามก็จะจุดรอบๆห้องนี่แหละแล้วก็ไล่พลังงานลบออกไปนิดนึงอ่ะต่อมานะคะ อ่ะ ต่อมาจะหยิบเทียน อุปกรณ์เตรียมพร้อมก็คือว่ามาดามจะใช้เทียน เนี่ย ก็เหมือนกับพระอาทิตย์แหละเป็นธาตุไฟใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาที่เราแบบต้องการพลังมากๆพลังรุนแรงหรือแบบเป็นการเติม เชื้อของออร่าเราคือเราอยากให้มีเราออร่าสว่างขึ้นหรือออร่าเราสะอาดขึ้นอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมทำไมเขาถึงต้องจุดธูปจุดเทียน เพราะธูปอ่ะเขาไว้ใช้ล้างพลังงานแต่เทียนเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยเป็นการเติมออร่าเราเติมสนามพลัง ของตัวเราอ่ะให้มันสว่างขึ้นแปลว่าทุกครั้งที่เราจุดเทียนเนี่ย เราจะได้รับการเติมแบตเตอรี่ให้กับออร่าเรานั่นเองคือคนโบราณอ่ะทำไมก่อนนอนต้องจุดธูปจุดเทียนกันก่อนนอนล่ะใช่ปะ ทำไมเวลาเขาไปทำบุญทำพิธีก็ต้องจุดธูปจุดเทียนอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่า จะจุดเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ว่าแบบว่า จุดเทียนแล้วให้แค่ความสว่างเท่านั้นแต่การจุดเทียนเนี่ยมันยังช่วยส่งเสริมให้ร่างกายของเราอะค่ะเชื่อมต่อ กับพลังงาน โดยรอบแต่ว่าที่มาดามใช้สีเทียนสีเขียวเพราะว่า คือเป็นคนที่ขายหินด้วยไงแล้วเวลาขายหินอะเราก็ต้องช่วยเรียกความอุดมสมบูรณ์แล้วสีเขียวก็คือความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เวลาทำพิธีให้หินกับลูกค้าก็เลยใช้เทียนสีเขียวไปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความร่ำรวยอย่างเงี้ยจะใช้เทียนสีอะไรก็ได้ใช้สีขาวก็ได้รักษาโรคมาดามไม่ค่อยป่วยมาดามเป็นคนแข็งแรงเป็นคนแข็งแกร่งตลอดเวลาเพิ่งมาป่วยวันนี้ก็เลยมาทำพิธีการสอนเรื่องพลังงานลบให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็อันนี้คือเทียนไปแล้วนะคือเติมออร่าโอเคป่ะออร่าก็คือจุดไว้ แล้วก็จุดแล้วก็ดูด้วยคือเหมือนกับเพ่งกสิณเทียนเห็นป่ะเพ่งกสิณไฟอ่ะ เราก็มองเพ่งเพ่งไปนอกจากเราจะเพ่งมันจะเติมเนี่ยมันจะทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดเทียนเวลาที่เราอ่อนแอดีมากเติมเหมือนแบบนอนเสร็จปุ๊บจุดเทียนปุ๊บ สบายเพราะว่า ไอตัวออร่าเรามันก็จะไปเชื่อมแบตเตอรี่กับเขาเขาถึงมีกันแบบสปาเห็นป่ะทำไมเขาถึงทำสปามีเทียนมีจริงๆมาดามควรทำสปาใช่ป่ะ ใครที่แบบว่าอยากจะมา healing กับมาดามหรือว่ามาดามก็เก็บตังค์ไปเลยที่เอามาดามก็เป็นกิจการเป็นธุรกิจได้เลยกันเลยทีเดียว อ่ะแล้วก็ใช้เทียนนี้นะคะในการปรับค่าพลังงานในตัวเองนะตั้งไว้ถ้าถึงแบบเนี้ย เห็นป่ะ แบบเอาเทียนมาไว้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันช่วยปรับพลังงานให้ตามแล้วแต่พิธีกรรมของแต่ละคนไปเลย แล้วก็อันนี้อีกอันนึงเพิ่งจะซื้อมาเมื่อกี้เลย เหมือนเป็นสปอนเซอร์เปล่า ไม่ให้ดูว่ายี่ห้ออะไรมันมีเท่านี้ก็เอาเท่านี้ก็คือเครื่องหอม เครื่องหอมเพราะว่าเราต้องการให้เซนส์ของเราอะรู้สึกดีขึ้น ใช้เครื่องหอมก็ต้องใช้กลิ่นที่เราชอบด้วยนะไม่ใช่ใช้กลิ่นที่ทำไมเลือกเครื่องหอมสีม่วงเพราะว่าพอดีว่าปวดหัวก็เลยเลือกอันที่เป็นสีม่วงเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันแบบมีสีอยู่ในตัวของเขาแล้วหรือแบบเขาสะสมมาแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับให้พลังจักระสีม่วงด้วยเพราะฉะนั้นมาดามก็เลยเลือกสีม่วงมาถ้าเกิดว่ามาดามเจ็บตรงบริเวณอื่นๆมาดามอาจจะแบบต้องการเพิ่มพลังตรงส่วนไหนก็ใช้แล้วเวลาฉีดก็ฉีดไม่มีอะไรมาก เวลาฉีดพวกไม่ต้องซื้อแพงโอเคป่ะไม่ต้องซื้อแพงนี่ซื้อจากเซเว่นคือมันหอมเราต้องการเครื่องหอมหรืออะไรก็ได้ที่เราดมอ่ะจะเป็นแบบยาดมยาหม่องยาหอมหรืออะไรก็ได้ที่แบบพอเรานอนไปแล้ว รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกดีรู้สึกสดชื่นรู้สึก fresh รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานบวกพอเราได้กินแล้วรู้สึกสบายหูสบายตาสบายใจอ่ะ อะไรก็ตามที่เวลาเราได้แล้วรู้สึกสบายหูสบายตาสบายใจเนี่ยแหละคือการ ที่เราอ่ะสร้างพลังงานบวกแล้วก็ฉีดไปในห้องปุ๊บ ไม่งั้นเขาจะขายน้ำหอมกันเพื่อ เนี่ยอันนี้ก็หอมสดชื่นไปกับกลิ่นธูปกันไปเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่แบบช่วยล้างพลังงานลบให้กับห้องคือถ้าเกิดว่าเวลาเราได้กลิ่นอะไรเหม็นๆอ่ะมันก็แบบมวนท้องแล้วอ่ะอยากอ้วกเห็นป่ะเห็นป่ะว่าเวลาที่เราได้กลิ่นอะไรเหม็นๆอ่ะคลื่นไส้ละโอ้โห ไม่ไหวจะอ้วกเพราะว่า พวกกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยมันเป็นพลังงานลบที่ส่งผลให้กับร่างกายเรารู้สึกไม่ดีมันรู้สึกแย่เราเลยต้องใช้พวกกลิ่นหอมเครื่องหอมต่างๆในการปรับสมดุลพลังงานโอเคนะ แล้วก็อันที่ อีกอันนึงขายหินก่อนละกัน จริงๆจะมีหินอยู่3ชนิดที่มาดามจะใช้แต่ว่าที่เอารอดมาด้วยได้ด้วยก็เป็น Black Tourmaline จริงๆอ่ะจะบอกเลยว่าหินที่ดีจะต้องเป็นแบบ selenite กับ Black Tourmaline คู่กันคือ Black Tourmaline เนี่ยเป็นหินที่เอาไว้ดูดซับพลังงานลบแล้วแปลงเป็นพลังงานบวกแล้วถ้าใช้กับ selenite คืออยู่ที่บ้านไม่ได้เอามาเลย selenite ถือคู่กันเนี่ยเขาเติมพลังงานสะอาดให้หินเหล่านี้เขาไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกไม่มีทุกข์ไม่มีโกรธไม่มีโศกไม่มีเศร้าเพราะฉะนั้นเขาคือพลังงานบวกแบบบริสุทธิ์คือบวกจริงบวกจังหินต่างๆที่เราเอามาเนี่ยถ้ายิ่งเขามีพลังงานบวกแล้วทำสัมพันธ์กับคนที่เขารู้จากวิธีการโปรแกรมหินอย่างเงี้ยโปรแกรมจิตดีๆอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งส่งผลให้หินเหล่านี้ได้รับ ประสิทธิภาพสูงขึ้นเหมือนแบบเหมือนปลุกเสกพระเครื่องนั่นแหละถ้าทำไมแบบคนธรรมดาปลุกไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบครูบาอาจารย์ปลุกได้เพราะว่า 1คุณต้องบริสุทธิ์2คุณต้องมีจิตที่เชื่อมั่นและศรัทธาแล้ว3คุณจะต้องแบบว่ารู้สึกเปิดรับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเชื่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ด้วยหินเขามีความหมายดีแล้วก็มีพลังดีอยู่แล้วแล้วคนใช้อ่ะใช้อย่างมีประสิทธิภาพควบคู่กับคนที่เขาแบบว่า ทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะได้ผลเหมือนกันโอเค อ่ะและสุดท้ายที่เดี๋ยวจะไปทำก็คือ เกลือ 5 บาท เกลือไอโอดีน เพราะว่าเกลือเนี่ย เป็นอุปกรณ์ในการชะล้าง สนามพลังแม่เหล็กในตัวเราเองนะคะจริงๆเมื่อกี้ไปเซเว่นมาแล้วล่ะมีเกลือไอโอดีนแบบนี้มา ก็มันมีแค่นี้ใช่ป่ะแล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเลยไปร้านข้าวแกง ข้างแถวเนี้ยแล้วก็ข้างบ้านแล้วเขาก็บอกอยากได้แบบเนี้ยเพราะว่าอยากได้เกลือที่มาจากแบบว่า ทะเลเลยจริงๆอะไรไม่มีปรุงแต่งอยากได้แบบนี้มากกว่า คือตอนนี้ได้เกลืออะไรก็ได้มาเหอะ พอเราได้เกลือมาใช่ไหมคะมันก็เหมือนน้ำทะเลแบบเวลาเขาไปล้างพลังงานกันนะเขาชอบไปอาบแสงจันทร์ลงน้ำทะเลจากธรรมชาติอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ แบบนี้เดี๋ยวเขาหาว่าเราโฆษณา พลังงานจากทะเลก็คือ พลังต้นธาตุของจิตวิญญาณเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้เกลือพวกนี้ รู้ไหมว่าที่ร่างกายเราอ่ะเจ็บป่วยเพราะว่าสนามพลังแม่เหล็กของเราในตัวเราหรือออร่าเราหรือจิตวิญญาณของเราอ่ะมันมีพวกพลังงานลบ เยอะมากอยู่ในตัวคือจริงๆอาจารย์มีออร์กอนด้วยซึ่งออร์กอนก็เป็นตัวที่ชะล้างพลังงานลบยิ่งคือตึงเครียดอ่ะ เครียดทุกข์ปัญหาเยอะเนี่ยมันส่งผลกับสุขภาพเรามาก แล้วไอ้ความเครียดความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากความคิดใช่ป่ะแล้วพอความคิดเราเครียดเราทุกข์มันก็ส่งผลกับหัวใจแล้วหัวใจมันก็เลยผลิตไอ้พลังงานลบหรือไอ้สนามพลังรบกวนของตัวเราเองอะตลอดเวลาเราจึงต้องใช้เกลือเนี่ยเพื่อเข้าไปตัดพลังงานที่มันแบบ อยู่รอบๆตัวเราเองก็เดี๋ยวจะไปนอนแช่น้ำเกลือสวยๆกันไปนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำเกลือโอ้เหมือนแบบว่าหมอเลยนะทำไมหมอให้น้ำเกลือจ้ะ น้ำเกลือแร่นี่น้ำเกลือจริง ก็เพราะว่าน้ำเกลือเนี่ยจะเข้าไปช่วยแบบว่าชาล้างพลังงานลบให้แล้วก็ไปนอนอาบกับน้ำอุ่น ของจอยเนี่ยจอยรู้ตัวว่าตอนนี้ร่างกายจอยไม่แข็งแรงใช่ไหมเราก็เลยต้องใช้หนึ่ง ของที่เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์พลังงานหยางจำไว้นะคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตอนนี้นะคะคือคนที่มีพลังงานหยินมากกว่าพลังงานหยางพลังงานเย็นมากกว่าพลังงานร้อนพลังงานความมืดมากกว่าพลังงานสว่าง คุณจึงเจ็บป่วยคุณจำเป็นมากที่จะต้องทำตัวให้มีความสุขทั้ง5ผัสสะคุณจะต้องทำให้ตัวเองมีความสุขให้ได้มากที่สุดเพื่อแข่งกับพลังงานลบแปลว่ายิ่งคุณทุกข์ยิ่งคุณกังวลใจยิ่งคุณเครียดยิ่งคุณได้กลิ่นเหม็นยิ่งคุณได้กินอาหารไม่อร่อยยิ่งคุณแบบต้องฟังสิ่งนี้มันทำให้คุณทุกข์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 แบบเป็นเนี่ยตัวเราอ่ะมันจะส่งผลให้เกิดเป็นสนามพลังแม่เหล็กที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการดึงดูดพลังงานลบมาความโชคร้ายมันก็เข้ามาในชีวิตเราเราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานแห่งความร้อนพลังงานหยางเพื่อดึงเราออกมาจากพลังงานลบถามว่าพลังงานลบไม่ดีหรอเปล่า ไม่ใช่ไม่ดีค่ะเพราะว่าบางคนอะพลังงานร้อนมากเกินไปอะบางทีเป็นริดสีดวงนะ คือร้อนไง ร้อนมากเราก็ต้องการใช้พลังหยินในการปรับธาตุร้อนมากมันก็ทำให้เราแบบว่าเหงื่อออกเยอะนึกออกปะตัวร้อนไม่สบายเราก็ต้องการความเย็นถูกไหม ทุกอย่างมันอยู่ที่การปรับสมดุลพลังงานแต่พอดีว่าจอยเนี่ย รู้ตัวว่าเราป่วยเพราะความเย็นก็เลยใช้พลังงานหยางในการรักษาก็คือถุงน้ำร้อน น้ำร้อน แล้วก็ของร้อนๆเพื่อปรับสมดุลให้ร่างกายแข็งแรงก็อันนี้ใช่ไหมคะ เกลือเนี่ยเดี๋ยวจะไปแช่พอดีว่าที่นี่มีอ่างก็เลยเดี๋ยวจะแช่ทั้งตัวแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยไม่มีอ่างก็เขาก็แนะนำว่าให้เอาแช่เท้าเฉยๆก็ได้เพราะว่าพลังงานทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะต้องลง grounding ที่เท้า เพราะฉะนั้นเวลาคุณต้องการล้างพลังงานลบอ่ะถ้าคุณไม่สะดวกนอนแช่ทั้งตัวใช่ไหมก็ให้เอาเท้าจุ่มลงไปในเกลือ น้ำเกลือนะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้จนน้ำอุ่นหายเป็นน้ำเย็นนั่นแหละแล้วจะทิ้งไว้สักพักก็ได้แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปทิ้งรดน้ำต้นไม้อะไรก็ได้มันก็เป็นส่งผลดีต่อโลกเพราะว่า อย่างที่บอกว่า พลังงานเย็นอ่ะมันปลูกต้นไม้ขึ้น มันทำให้เรารู้สึกแย่ใช่ไหมพลังงานลบถ้ามันมากเกินไปไงแต่พลังงานเย็นอ่ะคือมือเย็นอ่ะเวลาปลูกต้นไม้มันก็ขึ้นใช่ปะล่ะถ้าเราส่งพลังงานเหล่านี้ที่มันส่วนเกินของพลังงานเย็นให้กับโลกมันก็ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ โอเควันนี้ก็มีเท่านี้แหละในการล้างพลังงานลบในส่วนของจอยนะคะส่วนใครถ้าไม่มีแรง ไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ ให้เน้นเปิดบทสวดมนต์ให้เขานะคะ คือให้คลื่นพลังงานในห้องของเขาว่าเต็มไปด้วยพลังงานบวกให้มีกลิ่นหอมก็ได้แต่เอากลิ่นที่เขารู้สึกว่าอย่างหอมที่ว่าหอมแบบยาหม่องสมุนไพรก็ได้เงี้ย หอมแบบนี้ก็ดีไม่ต้องยาหอมไม่ต้องแบบว่าเป็นโคโลนแบบมาดามก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าคุณต้องการอะไรนะจ๊ะโอเคไปละเดี๋ยวต้องไปบำบัดตัวเองต่อ